ปลุกคนไทยมีวินัยทางการเงินกับสคงธนาคารแห่งประเทศไทย บัตรเครดิตมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เช่น ทำให้เราซื้อสินค้าและบริการได้โดยที่ยังไม่ต้องจ่ายเงินทันที สามารถถอนเงินสดมาใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน และสะสมคะแนนเพื่อแลกของรางวัล แต่ก็ต้องรู้จักใช้อย่างมีวินัย และเหมาะสมกับความสามารถในการชำระหนี้นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับที่เห็นหลาย ๆ คนใช้กันมาฝาก คือ เมื่อรูดบัตรไปเท่าไหร่ ก็ให้กันเงินสดเก็บไว้จำนวนเท่านั้น พอมีใบแจ้งหนี้มาเรียกเก็บ ก็นำเงินที่กันไว้มาจ่าย เพียงเท่านี้คุณก็จะสบายใจ หยุดวงจรการเอารายได้ในเดือนนี้มาจ่ายค่าบัตรเครดิตของเดือนก่อน ไม่ต้องเครียดเวลาเห็นจำนวนเงินสดที่เหลือน้อยๆ หลังจ่ายค่าบัตร ที่สำคัญอย่าลืมเคล็ดลับของการใช้บัตรเครดิตอีกข้อหนึ่งที่ว่า ต้องจ่ายให้ครบ และจ่ายให้ตรงเวลานะครับ ส่งเสริมความรู้ดูแลเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับบริการทางการเงิน โดยสคงธนาคารแห่งประเทศไทย www.1213.or.th